หน้ากลาง
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
แคมป์ก่อนเลย
วันนี้ก็มาพบกับช่อง โมนุนะครับผมกับเกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่น AK ทั้งเกมนะครับผม ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ เราก็ไปดูกันเลยนะครับผมตอนนี้ผมจะเปิดไมค์นะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะเพราะนี่เป็นตี้ประจำของผมนะครับผมท่านผู้ชมนะ
ฟาร์มแล้วนั่งแคมป์ ตาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ อันดับแรกแล้วก็ฟาร์มนะครับผมนะ นี่ครับผมลงมาก็เจอ AK เลยครับท่านผู้ชม สวยนะเอา
แคมป์เลยพี่
ผมจะสอนเดินเกมนะครับผมนะท่านผู้ชม ผมจะใจเย็นๆนะเพราะว่าอันนี้พวกพี่เขาก็แต้มเยอะนะครับผม 4,000 กว่านะครับ
พี่ตายตรง
ถ้าลบก็ลบเยอะนะท่านผู้ชม ผมแนะนำนะครับ AK ให้ใส่ ขาตั้งนะครับท่านผู้ชม
ชั้นไหนอ่ะ
ตอนนี้ผมก็จะมา เล่นขอบวงนะครับผมนะท่านผู้ชม ไม่ต้องเอาของมากนะครับท่านผู้ชมเล่นขอบวงนะตอนนี้จะมาสอนเดินเกมเล่นขอบวงนะครับ XM8 นะครับ ผมมาเล่นนะครับตอนนี้ผมก็จะมาเล่น AK หรือ Farming Dragon ทั้งเกมนะครับท่านผู้ชม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ถ้าผมพูดแบบที่เจอใครผมก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม ผมได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับผมอยากให้ FC ทุกคนดูนะครับ
เล่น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 เขา
ผมก็จะมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับก่อนวงจะมานะครับท่านผู้ชม
ใครเล่นน้องไหมอ่ะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ของเราก็พอได้อยู่นะครับผม
ตัวมาให้หน่อย
ไอ้บอล3ก้อนนะ
อืม
แต่เราไม่มีเกาะนะครับท่านผู้ชม
เผลอๆมันดีดขึ้นมาเขาด้วยเนี่ย
ตอนนี้เจอตึงนะท่านผู้ชมนะแต้มพวกพี่เขาก็ 4,000 5,000 นะ 4,000 ก่อนนะครับจะ2ดาวแล้วนะครับ ของผมก็
ที่เรามีคน
จะ 4,000 แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะผมลงแรงจริงๆนะท่านผู้ชมนะ ฝั่งซ้ายมือนะครับผมลงแรง บงมาแล้วเราค่อยวิ่งไปนะครับหรือประมาณ10 วิเราค่อยวิ่งนะท่านผู้ชม แล้วก็นั่งแคมป์นี้ก่อนครับ แรงแรงหมดตีนะผมชอบมากนะครับท่านี้ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะท่านผู้ชมนะกดไลค์ผมด้วย คลิปนี้ขอ5ไลค์นะ ทุกคนผมขอติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมจะทำให้ทุกคลิปเลยนะครับถ้าผมทำได้ ตอนนี้วงก็มาแล้วนะครับ เราก็รอวงมาใกล้ๆเราแล้วเราก็เดินนะครับเราก็ต้องเดินจิมไป ฝั่งขวานะท่านผู้ชมฝั่งขวาแล้วนะ เราอ้อมลงไปแล้วเราก็ไป ตามมันตรงนี้นะท่านผู้ชม เราต้องใจเย็นนะครับท่านผู้ชมนะ ค่อยๆไปตามวงนะครับ ไปแล้วท่านผู้ชมวงมาละ อุ้ยตัวเข่าครับ
โบอยู่วะเนี่ยโบ
อยู่
เราก็เดินไปก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ไปนั่งอยู่บ้านตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ใจเย็นๆครับ
เนี่ยเครื่อง
วิธีเดินเกมง่ายๆครับผม
เลย เมื่อวานก็ มาไม่ถึงตอน
เฮ้ยทุกคนมีไอ้บอกป่ะ
มันไม่ตึงเว้ยถ้าเล่นยาวๆมันไม่เท่าไหร่หรอกมันไม่ได้ตึงขนาดนั้น เพราะเมื่อวานตอนน้องดันมันมีแค่แต้ม3,900กับ4,100
มีเสียงพวกพี่เขาผมก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเสียงของตี้ผมนะ
ไป
ใช่เพราะคนในตี้มันเล่นเข้า เล่นแบบว่าไอ้นี่ทุกตา
ใจเย็นเลยนะผมนะ
มีตาหนึ่งอะตาที่ไปเจอตี้พี่นั่นแหละตานั้นน่ะ
มีเห็ด ถ้ามีเห็ดเราก็ต้องกินเห็ดนะท่านผู้ชมนะ ง่ายๆครับผมเล่นไม่ยาก เดินเกมแต้ม 4,000 นะครับผมเดี๋ยวผมคิดเป็น วิธีเดินเกมแต้ม 4,000 นะครับผมนะ มันก็จะมีบางตาตึงนะบางตาก็ไม่ตึงนะ บางตาก็เล่นง่ายครับผม แต่ให้ผมขอเล่นทรงควงนะท่านผู้ชม
ไปโบไปเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้พี่โคบเองน้องโบถอยเลย
โบไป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 เจอที่ตึง
ถอยสุดท้ายกูไปเจอตี้มึงอะแหละพี่
ผมขอเปิดไมค์ด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะจะได้แบบสื่อสารกับทีมแบบรู้เรื่องนะครับ
แม่ง
โดน
น้องนึกว่าพี่ไม่ใช่ตี้นั้นแต่น้องยังไม่เห็นชื่อพี่ตายไง
22 คนก็ถือว่าไม่ค่อยตึงนะครับผมท่านผู้ชม
น้องก็เลยงงแล้วพี่ไปอยู่ส่วนไหนของแมป ถ้าให้โอกาสน้องพันยาน้องว่าน่าจะไหวอยู่นะเพราะแต่ละตัวคือแบบ ก็ถึง
พี่บูมแล้วไม่หมด
แล้วก็รอดูวงนะครับผมนะ
น้อง น้องน้องยิงล้มแต่อีกตัวน้องไม่รู้ว่าตีไหนเพราะน้องยิงล้ม
พี่อย่าเพิ่งอ่านครับพี่อย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่านแป๊บนึงนะ แล้วก็รออ่านวงนะครับผมนะ เราก็ต้องเล่นฉลาดฉลาดหน่อยนะครับ
ไม่มีคนฟาร์มยังไม่มีคนฟาร์มเลยนะ
ให้พี่ขอดูว่าเดี๋ยวน้องไปฟาร์มก่อน
ถ้าเราฟาร์มของเราก็อย่าหยุด
แม่งตัวพี่แต่ว่าเออ
ยืนอยู่นิ่งนะครับผมนั้นเรามีสิทธิ์หัวแตกได้ 50-50% นะครับผมท่านผู้ชม
แบมือขาไปเลย
เราก็ดูวงกันเลยนะครับผม
ได้ก่อสาม ได้ก่อสอง
ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ
ไอ้ที่ชื่อห่างๆกันหน่อยปาร์ตี้พี่มันจะมี
วงอยู่ โรงงานนะครับผม
S S แล้วก็ K แล้วก็ A อะไรสักอย่างนี่แหละน้องจำไม่ได้แต่
เราไปอยู่ในโรงงานก็ได้นะท่านผู้ชมนะ
ยักษ์หรือเปล่า
ชื่อมันจะ
เดี๋ยวผมจะพาเดินเกมทุกคนก็ดูผมด้วยนะครับ
ไม่
ทุกคนดูผมเลยนะครับผมจะพาเดินเกมนะ ฮัลโหลพี่มีคนพี่มีคนมีคนมีคน มีคนนะพี่ เอ้าแหลกว่ะ ตายครับตายตาย ตายไปนะครับผมนะท่านผู้ชม อะไรครับนี่ของหายอย่างเร็วเลย เราก็ฟูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ไอบอล18ก้อนนะท่านผู้ชมโคตรฟูเลย
กูวางของนานไปแล้ว
เราก็ได้มา1คิวแล้วนะครับผมนะท่านผู้ชมวิธีเดินเกมก็ง่ายๆนะครับแล้วก็อ้อมขวาไปเลยนะครับ เราอยู่ในวงก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไป วงต่อไปนะครับ โดนมาแล้วก็วิ่งเข้าเลยครับผม AK เก็บไปแล้วครับตัวหนึ่ง ถ้าผมคิวน้อยผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมจะเอาคิวทุกคนมารวมกันนะครับว่าจะได้กี่คิวนะท่านผู้ชม ผมจะพยายามใช้ AK คิวให้เยอะที่สุดนะเหลือ14คนนะท่านผู้ชมนะ ถ้าไม่รวมพวกผมก็เหลือประมาณ11ตัวนะท่านผู้ชม แล้วก็เข้ามาเลยนะท่านผู้ชมนะง่ายๆครับวิธีเดินเกมของผม ก็มีแค่นี้นะครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ตัดเลยก็ได้นะท่านผู้ชม เอามาเก็บไว้นะปืนนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเอา โอ้พี่เขาเอาละ เราก็อยู่ลงรถก็ได้นะท่านผู้ชมนะรอดักวง ผมบอกเลยนะท่านผู้ชมเดินเกมเป็นก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ผมอาจจะทำช่องยังไม่เซียนเท่าไหร่นะครับทุกคนก็
โรงงานยังไม่มีใครฟาร์มเลยพี่
อย่ามาด่าผมนะครับผม อย่ามาด่ามาดูนะ
อุ้ย
นั่นไง
มีคนอยู่ป้อมนะท่านผู้ชมนะ
โดนป้อม แม่งเลยยิงอย่างเจ็บ
มีคำหยาบอะไรก็ขออภัยด้วยนะ อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยนะท่านผู้ชม ภูมิหลอนละ
นี่โรงงานไอโรงงานเลยนะโอ้
รอดหน่อยรอดหน่อยดิรถรอบอ่ะ รอออกได้ปะ
โรงเรียนน่าจะมีนะท่านผู้ชมนะ
เนี่ยเห็นปะโผล่แล้วน่ะเห็นปะ
ใช่
ยิงได้ปะไม่ได้ใช่
ยัง
เดี๋ยว 10 ตัวนะท่านผู้ชมนะต้องใจเย็นๆเลยนะครับผมจะพยายาม
โอ้
มันโผล่ฝั่งนั้นด้วยมันไม่ได้โผล่ฝั่งพี่
เอาที่หนึ่งให้ทุกคนนะครับผมนะ ผมจะพยายามเอาที่หนึ่งให้ทุกคนดูนะครับ ผมต้องดู ทั้งสามฝั่งเลยนะเพื่อหลังเข้านะท่านผู้ชม แต่ผมก็ใส่หูฟังอยู่นะผมก็ฟังเสียงเป็นอ่ะ ถ้ามีคนผมก็จะบอกนะ มีคนนะพี่ฝั่งผมมีคนพี่ พี่ครับฝั่งผมมีคนนะโหล มีคนนะท่านผู้ชมนะก็เจ็บเป็นพอสมควรนะ
เข้าไม่ได้อะเข้าไม่ได้เข้ายากแน่นอน
มีคนนะพี่ตรงผมอ่ะ เจ็บแล้วนะท่านผู้ชม
เป็นไงวะเนี่ย
ตรงพี่ประสีมีคนเหรอคะ
ใช่ครับผม มีคนนะ พี่เห็นปะไอ้วอเขียวอ่ะ ตีตึงพี่ตีตึงประมาณสองสามตัวพี่ พี่มันมาแล้วพี่โหลมันมาแล้ว พี่ดันแล้วพี่ เอาโอ้โหแหลกเอา โอ้ ท่านผู้ชมแม่ง แหลกชิบหายเลยครับท่านผู้ชม
วิ่งได้ปะ
เบอร์สามแล้วว่ามันมาหลังแล้ว พื้นที่มาหลังตัว กูไม่ได้
โรงงานมีนะพี่โรงงานมีนะพี่ โรงงานมีนะพี่โบ ท่านผู้ชมโคตรแหลกเลยอ่ะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ไปวัวหมดเลย ลองขวานะ
น้องเนี่ย
ถ้าไม่แหลกเมื่อกี้ผมฆ่ามันได้นะท่านผู้ชมของก็เยอะไอ้บอก็เยอะนะเมื่อกี้โอ้
มีวัวเยอะไหม
อืมมีห้าลูก
ป้อมสามป้อมสามสอง
น้องเห็นสองว่ะ
ผมยิงมันดาวไปหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ ดูดิโคตรแหลกอ่ะขนาดดูคนอื่น
ไม่ได้โหด
อืม เออแลเหมือนไม่ได้โหดเลยว่ะ
ดาวหนึ่งแล้วท่านผู้ชมนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายหมอกนะท่านผู้ชมนะ
เพื่อนมึง
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ บ๊ายบายโอ้โห-8ด้วย